สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง สูตรหวย Kbor Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะนำสูตรนะครับ เด่นนะครับสิบหน่วยบนนะครับ เป็นสูตรสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรแรกนะครับ ก็จะมีสูตรเพิ่มเติมนะครับ แต่ผมนะครับจะลงสูตรนี้ก่อนนะครับ ส่วนสูตรต่อไปนะครับก็จะเป็นสูตรเด่นสิบหน่วยนะครับ เป็นสูตรเพิ่มเติมนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะไล่นะครับสถิตินะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ เดี๋ยวผมจะไปคำนวณนะครับ สามงวดล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ งวดแรกนะครับ ผลรางวัลนะครับออกห้าหกสี่นะครับ ก็เข้าที่สี่นะครับ หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออกสามเจ็ดห้านะครับ เข้าที่เจ็ดนะครับ หลักสิบนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออกสองสองสามนะครับ ก็เข้าที่สามนะครับ หลักหน่วยนะครับ สองเข้าที่หลักสิบนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออกห้าสองสองนะครับ ก็เข้าที่สองนะครับ หลักสิบและหลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออกเก้าสองสี่นะครับ เข้าที่สี่นะครับ หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออกห้าสี่หนึ่งนะครับ ก็เข้าที่สี่นะครับ หลักสิบนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออกเจ็ดเจ็ดสี่นะครับ เข้าที่สี่นะครับ หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออกสองสองเจ็ดนะครับ เข้าที่เจ็ดนะครับ หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออกสี่ศูนย์สามนะครับ เข้าที่สามนะครับ หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออกเก้าสามแปดนะครับ เข้าที่สามนะครับ หลักสิบนะครับ งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออกสี่สี่หกนะครับ เข้าที่สี่นะครับ หลักสิบนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลออกศูนย์ เก้า ห้านะครับ เข้าที่เก้านะครับ หลักสิบนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลออก ห้า หก เจ็ดนะครับ เข้าที่หกนะครับหลักสิบนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลออกเก้า หก เจ็ดนะครับ เข้าที่เจ็ดหลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลออกสอง ห้า แปดนะครับ เข้าที่ห้านะครับหลักสิบนะครับ ผมก็จะนำงวดนะครับ สอง ห้า แปดนะครับไปคำนวณนะครับสามงวด ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นงวดนะครับของวันที่หนึ่งนะครับเดือนเจ็ดปีหกสามนะครับ สูตรนี้นะครับสูตรที่ใช้คำนวณนะครับ เราจะใช้นะครับ หลักหมื่นนะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับ บวก หลักหน่วยล่างนะครับบวกหลักร้อยหน้าที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีนะครับแมลงนะครับก็ บินมาหน่อยนะครับเพราะว่า ผมเปิดห้องไว้นะครับแล้วก็ มีแมลงเข้ามานะครับก็ลืมปิด กระจกนะครับ จะจะได้ดังนี้นะครับศูนย์นะครับก็ สี่บวกแปดนะครับบวกสามบวกสามนะครับ ผลรวมนะครับเท่ากับสิบแปดนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยนะครับคือเลขแปดนะครับ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ แปดบวกเพิ่มไปห้านะครับแปดบวกห้าเป็นสิบสามนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยคือเลขสามนะครับ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สองนะครับ สามบวกเพิ่มไปสี่ สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สามนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับ ออกสอง แปด หกนะครับ ก็เข้าที่สองนะครับหลักสิบนะครับ งวดถัดมานะครับก็เป็นงวดของวันที่สิบหกนะครับเดือนเจ็ดปีหกสามนะครับ จากศูนย์นะครับก็ได้ดังนี้นะครับ เจ็ดบวกหกบวกสามนะครับบวกห้านะครับ ผลรวมนะครับเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยนะครับคือเลขหนึ่งนะครับ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกเพิ่มไปห้านะครับ หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะครับ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สองนะครับ หกบวกเพิ่มไปสี่นะครับ หกบวกสี่เป็นสิบนะครับ เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สามนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยนะครับคือเลขศูนย์นะครับเป็นตัวเด่นนะครับ งวดถัดมานะครับผลรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับออกสามเก้าหนึ่งนะครับก็ เข้าที่หนึ่งนะครับหลักหน่วยนะครับ งวดถัดมานะครับก็เป็นงวดของวันที่หนึ่งนะครับ เดือนแปดปีหกสามนะครับ ผมก็จะทวนสูตรนะครับที่ใช้คำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับสูตรนี้นะครับก็ จะใช้หลักมือนะครับ บวก หลักหน่วยบนนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับ บวก หลักร้อยนะครับหน้าที่หนึ่งนะครับ จากสูตรนะครับก็ จะได้ดังนี้นะครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสองนะครับเป็นเก้านะครับเก้าบวกเก้านะครับเท่ากับสิบแปดนะครับ ผลรวมครับเท่ากับสิบแปดนะครับเราจะใช้หลักหน่วยนะครับ คือเลขแปดนะครับเป็นตัวเด่นครับตัวที่หนึ่งนะครับ แปดบวกเพิ่มไปห้านะครับแปดบวกห้าเป็นสิบสามนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยนะครับคือเลขสามนะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สองนะครับ สามบวกเพิ่มไปสี่นะครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่สามนะครับ จากสูตรนะครับที่เราคำนวณได้นะครับแปด สาม เจ็ดนะครับ เด่นนะครับประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสอง ห้าหกสามนะครับ เป็นสูตรนะครับเด่นสิบหน่วยบนนะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ บางงวดนะครับก็ มาสองตัวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ รอติดตามกันนะครับว่า สูตรที่เราคำนวณนะครับกับ ผลรางวัลนะครับว่าจะออกมาตรงกับที่เราคำนวณไว้หรือเปล่านะครับก็ ฝากกดติดตามไว้นะครับ ผมก็จะลงนะครับเด่นสิบหน่วยบนนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็เป็นสูตรเพิ่มเติมนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับกับสูตรใหม่ๆอีกหลายๆสูตรนะครับที่ผมจะ มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ คลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ